กลับมารับชมไทยบันเทิงกันครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปชม 15 ถนนโคตรอันตรายที่สุดแห่งความเสียวจากทั่วโลก ถ้าพูดถึงถนนในเมืองไทย เส้นที่อันตราย เราก็มักจะนึกถึงถนนขึ้นภูเขาในหลายๆที่ที่อุดมไปด้วยโค้งมากมาย และทางลาดอันน่าหวาดเสียว แต่บนโลกใบนี้ก็ยังมีถนนอีกมากที่ถูกสร้างภายในสภาพแวดล้อมที่จำกัด จึงทำให้มันกลายเป็นถนนที่มีความอันตรายมากถึงมากที่สุด มาดูกันว่าถนนเหล่านี้จะอันตรายและน่าหวาดเสียวสักแค่ไหนกัน มาดูกันที่ถนนแรกโซจีลา อินเดีย ถนนความยาว 9 กิโลเมตรที่เชื่อมต่อระหว่างเมืองลาดักและแคชเมียร์ ถือเป็นถนนริมหน้าผาที่มีความแคบและอันตรายมาก แถมยังต้องเจอกับเหล่าฝูงสัตว์ที่ต้องเดินทางผ่านเส้นทางนี้เช่นกัน ถัดมาถนนที่ 2 ทรานฟาการาสัน โรมาเนีย ถนนสายนี้ตั้งอยู่ในเทือกเขาคาพาเทียน และทะลุผ่านเทือกเขาฟาการัส มันมีความสูงถึง 2,034 เมตร ซึ่งถือเป็นถนนที่อยู่สูงที่สุดในประเทศโรมาเนีย ซึ่งถนนแห่งนี้เป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามและอันตรายที่สุดอีกด้วย ถัดมาถนนที่ 3 ดันตันไฮเวย์ 阿拉สกา ถือเป็นถนนที่แยกตัวอยู่โดดเดี่ยวมากที่สุดในโลกก็ว่าได้ ด้วยความยาว 666 กิโลเมตร ซึ่งเชื่อมต่อกัน 3 หมู่บ้านเล็กๆ แถมถนนแห่งนี้ยังได้ชื่อว่าเป็นถนนที่มีหิมะปกคลุมเยอะที่สุดในโลกอีกด้วย ถัดมาถนนที่ 4 คาดุงลา อินเดีย ถนนที่มีความสูงกว่า 5,602 เมตร ซึ่งสูงกว่ายอดเขาในหลายๆแห่ง ถูกบันทึกจาก Guinness Book และ National Geographic ไว้ว่าเป็นถนนที่อยู่บนพื้นที่ที่สูงที่สุดในโลก และนอกจากนั้นมันยังมีความคดเคี้ยวมากอีกด้วย ถัดมาถนนที่ 5 ถนนยุนกัส โบลิเวีย หนึ่งในทางหลวงที่อันตรายที่สุดในโลก ด้วยความที่เป็นถนนริมหน้าผาอันสูงชันประมาณ 600 เมตร แถมด้วยเมฆหมอกอันหนาทึบ รวมถึงไม่มีที่กั้นริมผา ทำให้ผู้คนในโบลิเวียจะเสียชีวิตที่นี่ราว 200-300 คนต่อปีเลยทีเดียว ถัดมาถนนที่ 6 แอตแลนติกโอเชียนนอร์เวย์ ถนนเล็กๆที่เชื่อมต่อไปยังหมู่บ้านริมชายฝั่งในนอร์เวย์ ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมากสำหรับนักท่องเที่ยว แต่ก็ถือว่าเป็นความอันตรายพอกัน ด้วยความคดเคี้ยวของถนนบางจุด ประกอบกับคลื่นลมที่ต้องฝ่าฟัน นั่นทำให้ถนนแห่งนี้มีความอันตราย ติดอันดับโลกได้ไม่ยาก ถัดมาถนนที่ 7 อุโมงค์กุยเหลียงประเทศจีน ถูกสร้างขึ้นโดยชาวบ้านท้องถิ่น เป็นถนนที่ตัดผ่านภูเขา ซึ่งเป็นเส้นทางเดียวที่คนในหมู่บ้านจะติดต่อกับโลกภายนอกได้ ต่อมารัฐบาลได้สร้างอุโมงค์ขนาด 1,200 เมตร เพื่อช่วยชาวบ้านในเรื่องการคมนาคมให้สะดวกมากขึ้น ถัดมาถนนที่ 8 ลีพาเซสดูกอส ประเทศฝรั่งเศส ถือเป็นถนนที่แปลกสุดๆ เพราะถนนแห่งนี้จะเปิดให้ใช้ได้เพียง 2-3 ชั่วโมงต่อวันเท่านั้น โดยเวลาที่เหลือถนนจะจมอยู่ใต้น้ำ ดังนั้นผู้ใช้รถใช้ถนนต้องกะเวลาให้ดีในการขับรถผ่านถนนที่ยาว 4.5 กิโลเมตรนี้ มิฉะนั้นรถของคุณอาจจะจมน้ำได้ ถัดมาถนนที่ 9 ถนนภูเขาเทียนเมนประเทศจีน ถนนที่มีความยาว 10 กิโลเมตร บนถนนที่มีความโค้งมากถึง 99 โค้ง แถมด้วยระดับความสูงที่แตกต่างกัน โดยจุดเริ่มต้นและปลายทางมีความสูงห่างกันถึง 1,000 เมตร ทำให้ผู้ขับรถบนเส้นทางนี้ต้องตื่นตัวอยู่เสมอ ถัดมาถนนที่ 10 ฮานาฮาวาย ถนนที่มีความยาว 112 กิโลเมตร เชื่อมต่อระหว่างคาฮูลุยและฮานา บนเกาะฮาวายแห่งนี้ มีความแคบและคดเคี้ยว แถมมีสะพานมากถึง 59 แห่ง และมีถึง 46 จุดที่เป็นถนนเลนเดียว ที่สำคัญถนนแห่งนี้ยังต้องเผชิญกับแผ่นดินถล่มอยู่บ่อยครั้งด้วย ถัดมาถนนที่ 11 โคลิมา รัสเซีย โคลิมาคือชื่อถนนอย่างเป็นทางการที่เชื่อมต่อระหว่างเมืองยาคุสและมากาดัน ผู้คนในรัสเซียจะให้ฉายากับถนนแห่งนี้ว่าถนนแห่งความตาย 90 กิโลเมตรแรกของถนนแห่งนี้ถูกสร้างเมื่อปี 1932 โดยกลุ่มนักโทษ ต่อมาได้มีการก่อสร้างต่อจนเสร็จในปี 1953 ถัดมาถนนที่ 12 โคเดลาโบเนส ประเทศฝรั่งเศส ถนนสุดอันตรายที่วิ่งผ่านภูเขาในเทือกเขาเฟรนแอลที่มีความสูงถึง 2,000 เมตร ตามชายแดนอิตาลี ถนนแห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องความลาดชันและโค้งอันตรายที่มักจะมาอย่างคาดไม่ถึงเสมอ ถัดมาถนนที่ 13 กอตทัสพาส ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ หนึ่งในถนนในภูเขาที่สูงที่สุดในเทือกเขาแอลป์ด้วยความยาวถึง 64 กิโลเมตร จากทั้งสองฝั่ง ทำให้ผู้ใช้รถใช้ถนนจะได้ชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ไปพร้อมกับความอันตรายของเส้นทางอันคดเคี้ยวของถนนแห่งนี้ ถัดมาถนนที่ 14 เคาคาซัส ประเทศรัสเซีย ถนนแคบๆที่เชื่อมต่อไปยังเมืองโซชิ และทะเลสาบริซ่า ผ่านภูเขาหลายแห่ง จึงทำให้ความสวยงามของมันพอๆกับความอันตราย ถัดมาถนนที่ 15 สะพานเอชิมาโอฮาชิ ประเทศญี่ปุ่น ถึงแม้มันจะเป็นแค่สะพานแต่มันก็ถือเป็นถนนที่อันตรายมาก หากไม่ระมัดระวังให้ดี สะพานที่เชื่อมผ่านเมืองซาไคมินาโตและมัตสึเอะแห่งนี้มีความยาว 1.7 กิโลเมตร และมีความกว้าง 11.3 เมตร ซึ่งความสูงของสะพานแห่งนี้มีไว้เพื่อให้เรือขนาดใหญ่ลอดได้ นอกจากนี้ยังมีถนนปราบเซียนของเม็กซิโก บังคับให้คนขับสลับเลนไปมาบนโค้งที่คดเคี้ยวบนภูเขา การรับมือกับทางโค้งบนภูเขาที่คดเคี้ยวนั้นถือว่ายากสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนโดยทั่วไปอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดคุณต้องเปลี่ยนเลนไปมาในระหว่างทางโค้งเหล่านั้น การขับบนภูเขามันจะยากขึ้นแค่ไหน คัมเบรสเดออาคูซิงโก หรืออาคูซิงโกไฮส์คือพื้นที่แห่งหนึ่งบนภูเขาในรัฐเวรากรุส ประเทศเม็กซิโก ซึ่งมีถนนที่คดเคี้ยวลัดเลาะไปตามแนวเขา ซึ่งคนขับรถบรรทุกส่วนใหญ่มักพบปัญหาในการสัญจรไปมา เนื่องจากถนนแห่งนี้มีทางโค้งที่คับแคบ จนไม่สามารถตีวงเลี้ยวได้อย่างสะดวก ในอดีตคนขับรถบรรทุกพยายามกินเลนไปอีกฝั่ง เพื่อที่จะหักเลี้ยวบริเวณโค้งต่างๆ จนส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้ง จนกระทั่งมีใครบางคนเกิดไอเดียที่จะแก้ปัญหานี้ด้วยการบังคับเปลี่ยนเลนจราจรในระหว่างทางโค้ง ปัจจุบันนี้การขับรถบนถนนแห่งนี้ไม่สามารถขับไปตามเลนของตัวเองตลอด แต่คุณต้องใส่ใจกับเครื่องหมายจราจร หรือลูกศรที่อยู่บนพื้นถนนตลอดเวลา มันอาจชี้ให้คุณเปลี่ยนเลนไปอีกฝั่ง และเปลี่ยนเลนกลับไปกลับมาได้ตลอดเวลา แน่นอนว่าการวิ่งบนถนนที่ต้องสลับเลนไปมาบนทางโค้งแคบๆ พร้อมกับการเจอรถที่สวนมาอีกฝั่ง ซึ่งก็ต้องสลับเลนไปมาเช่นกัน จึงทำให้ถนนแห่งนี้ไม่ต้อนรับบรรดามือสมัครเล่นทั้งหลายที่ไม่มั่นใจในฝีมือการขับรถจริงๆ ทั้งหมดนี้คือถนนโคตรอันตรายที่สุดแห่งความเสียวจากทั่วโลก ขอบคุณเนื้อหาจากเว็บไซต์เพชรมายา .com ครับ